มาครับผม นี่มันบาน
ก่อนจะไปรับชมคลิป ฝากพี่ๆ น้องๆ เพื่อนๆ ทุกคนนะครับ ฝากกดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมด ให้ช่องน้าท๊อป Story ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้าๆทุกๆท่านนะผมก็วันนี้อยู่กับผมในช่อง น้าท๊อป Story เช่นเคยนะผมออกมากรีดยางเหมือนเดิม เดินมาเจอเห็ดอีกแล้วครับผม ตอนแรกนึกว่าหมดไปแล้ว ยังมีโผล่ขึ้นมาอีกครับผมนี่ครับ ดอกสวยงามมากครับ ตรงนี้อีกครับ นี่ครับผม อืม ออกบ่อยมากครับผมปีนี้ พอแล้วอากาศมันร้อนอบอ้าว เดินมาเจอเฉยเลย ไม่เป็นอันกรีดยางอีกแล้วครับวันนี้น่าจะดึกอีกเช่นเคย อ่ะโอเคครับผมมาเดี๋ยวมาจิ้มอีกกันครับ มาพี่น้องครับดอกแตกๆนี่ดินเริ่มแห้งแล้วผม ดอกแตกเลย นี่ มาครับมาจิ้ม เดี๋ยวต้องรีบจิ้มแล้วก็เดี๋ยวไปกรีดยางต่อครับ มาพี่ๆนะ มาลุ้นด้วยกันนะครับมารับชม ตอนขุดด้วยกันนะครับยาวๆครับวันนี้มาครับทุกคนมาขุดด้วยกันโพรงไม่ลึกเท่าไหร่ ดินเริ่มแห้งครับนี่โพรงตื้นนี่ครับฝั่งนี้ดีน่าน่าจะออกอีก
มาครับผม นี่มันบาน โอ้โห ดอก สวยมากเลย บานสะพรั่งนะครับผมนี่ ตอนแรกนึกว่าจะหมดแล้วมันยังไม่หมดอีกออก เรื่อยๆน่าจะ ดินมีความชื้นน่าจะออกเรื่อยๆเห็ดพวกนี้ อันนี้ไม่มีคนถ่ายนะผมเอากล้องตั้งไว้กับพื้นนะครับ ภาพอาจจะ มุมไม่ได้ก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับผม นี่ ก้านยาวมากครับดอกนี้ จิ้มง่ายครับผม ดินมันมีความชื้นอยู่ครับ มัน จิ้มง่าย แต่ถ้าเป็นบนเขาอาจจะ จิ้มยาก นี่เป็นดินมีความชื้นอยู่ เห็ดมันก็เลยออกแล้วก็จิ้มง่าย ก้านไม่ค่อยยาวเท่าไหร่ โพรงตื้น เบ้ามันตื้น ดอกสวยอยู่ ได้อยู่ครับผมหมานๆอีกแล้วครับวันนี้ พอได้กินครับผม พอได้ต้ม แช่ ช่องฟิตไว้ครับ เอาไว้กินตอน หมดฤดูเห็ดครับ แช่ฟิต แช่แข็งไว้ เมนูเด็ดแถวบ้านผมก็จะเป็น แจ่ว แจ่วเอหม้อครับ ไม่รู้ที่อื่นเคยกินหรือเปล่า คล้ายๆซุปมะเขือแต่ ทำคนละแบบ เมนูเด็ดครับ ใส่เห็ดโคนนี่โอ้โหบอกเลยที่หนึ่งครับ แถวนี้ใครเคยกินก็ ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะผมแจ่วเอหม้อ แถวอุทัยธานี น่าจะมีโซนบ้านไร่นี่นะครับที่ ทำกิน นี่ ลากไม้ เหลือแค่นี้แหละ อีก สี่ห้าดอกครับผม ไปดู เห็ด ยอดรวมกันนะครับเดี๋ยวผมขอหดตรงนี้ก่อน เดินส่องดูรอบๆน่าจะ เจอกลุ่มใหม่ไปอยู่ เพราะว่าเห็ดพวกนี้มันน่าจะออกพร้อมกันนะ ถึงว่าอากาศวันนี้ร้อนๆครับ นี่ดอกสวยๆเลยครับผมนี่ครับ โอ้ย สุดยอดเลยครับออกเยอะมากครับปีนี้ พอได้กินอยู่วันนี้ พอได้กินครับ สรุปนะครับผมผลงานเห็ดที่เราเจอก็ พอได้ต้มนะครับนี่ ดอก กำลังงามๆเลยครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โห บานก็มี ตูมๆก็มีครับ นี่ครับ สวยงามครับผม น่าจะประมาณโลกว่าๆได้อยู่ครับผม โอเคครับพี่ๆนะนะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับมาขุดเห็ดให้รับชมนะครับถ้าพี่ๆนะชื่นชอบ ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามแล้วก็กดแชร์ ไปให้เพื่อนๆดูได้นะครับผม โอเคครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับหมานๆครับคลิปนี้เจอบ่อยมากครับปีนี้หมานเห็ดอยู่ครับ โอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
随波飘摇，海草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 ，浪花里舞蹈，海草。